อ่ะสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะทางช่องตุงตาข่ายแห่งนี้นะฮะยังอยู่กับผมครับอาจารย์แปนตุงตาข่ายเช่นเคยนะครับผมวันนี้วันอังคารที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยสิบแปดครับเผลอแป๊บเดียวขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับวันนี้ครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เริ่มกลับมาเตะกันแล้วนะครับแต่ก่อนจะไปคุยเรื่องฟุตบอลนะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนนะครับผมอ่ะทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนหรืออาณาจักรของอาจารย์แปนนะทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์แค่นี้เองครับอ่ะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับมาพูดคุยกันมาแลกเปลี่ยนกันและมารับสิ่งดีๆด้วยกันนะครับในอาณาจักรของอาจารย์แปนนะครับผมนะฮะอ่ะมาดูฟุตบอลกันบ้างครับค่ำคืนนี้ฮะมาที่คู่แรกครับอาร์เซนอลกับฟูแล่มเตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะฮะอาร์เซนอลครับอยู่อันดับสองของตารางนะครับเตะยี่สิบเก้านัดชนะสิบหกเสมอสิบแพ้สามนะครับส่วนทางฟูแล่มนะครับอยู่อันดับแปดนะครับเตะยี่สิบเก้านัดชนะสิบสองเสมอเก้าแพ้แปดนะครับห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะฮะอาร์เซนอลเนี่ยชนะสองนัดเสมอสามนะครับมาดูของฟูแล่มบ้างครับชนะวูฟ สองหนึ่ง ชนะจุดโทษแมนยูนะครับใน เอฟ เอ คัพแพ้ไบรตัน สองหนึ่ง แล้วก็ชนะสเปอร์ สองศูนย์ และล่าสุดครับแพ้คริสตัลพาเลซ สามศูนย์ คาบ้านเลยครับตกรอบ เอฟ เอ คัพไปนะมองที่เจ้าบ้านครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับอาร์เซนอลครับยาวๆนะครับน่าจะยิงกันมากกว่าหนึ่งประตูขึ้นไปด้วยนะครับผมอ่ะในค่ำคืนนี้อ่ะมาดูคู่ต่อมาครับวูฟแฮมตันเจอเวสต์แฮมนะฮะดูตารางคะแนนกันก่อนนิดนึงนะครับอันดับสูสีกันบ้างครับเจ้าบ้านนะครับอยู่อยู่อันดับสิบเจ็ดเตะไปยี่สิบเก้านัดนะชนะเจ็ดเสมอห้าแพ้สิบเจ็ดนะครับส่วนทางเวสต์แฮมครับอยู่อันดับสิบหกเตะไปยี่สิบเก้านัดชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้สิบสามมีสามสิบสี่คะแนนสถิติที่เจอกันมักจะเป็นเวสต์แฮมเยอะกว่าชนะสามนัดแล้วก็วูฟชนะสองนัดนะครับเป็นอันดับที่สูสีนะครับแต่ว่าถ้าจะมีทีมไหนจะชนะเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเวสต์แฮมมากกว่านะครับอ่ะวันนี้เวสต์แฮมไม่แพ้แน่นอนครับใช้คำว่าไม่แพ้แน่นอนครับและดีไม่ดีถึงชนะด้วยในค่ำคืนนี้อ่ะเชียร์ทางเวสต์แฮมครับในค่ำคืนนี้นะครับผมนะอ่ะคู่ต่อมาคู่สำคัญอีกคู่ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับทีมที่ผ่านเข้ารอบ เอฟ เอ คัพล่าสุดนะครับในรอบรองครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาดูอันดับตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับอยู่อันดับสามนะครับเตะยี่สิบเก้านัดชนะสิบหกเสมอหกแพ้เจ็ดนะครับห้านัดหลังสุดค่อนข้างดีเลยชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับไม่น่าเชื่อผมจะอยู่ในยุคที่แมนยูอยู่อันดับสิบสามนะครับเตะยี่สิบเก้านัดชนะสิบเสมอเจ็ดแพ้สิบสองนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองนัดเสมอสองนัดและแพ้นัดหนึ่งนะครับเกมนี้ครับนอตติงแฮมฟอเรสต์เป็นต่อค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าอันดับดีกว่าแล้วก็คึกคักกว่าฟอร์มการเล่นของทางลูกทีมของเอสปิโตนะครับก็ก็ดูดีกว่านะครับก็ดีดีกว่าเยอะแต่ว่าเพิ่งกำศึกมามันอยู่ตรงนี้แหละมันกำศึกมาครับผมว่าวันนี้แมนยูครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะฮะบุกไปแบ่งแต้มทางฟอเรสต์ได้ครับเชียร์ทางทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในค่ำคืนนี้ฮะอ่ะนี่เป็นการทัศนะดีๆแบบนี้มีทุกวันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมนะอ่ะวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ